สวัสดีครับคุณผู้ชม แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆกับ 2 ศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ด ที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ที่มาในแนวเพลงลูกทุ่งอีสานนะครับ แถมยังเป็นเจ้าของฉายาแหบเสียงทอง น้องป๊อปปี้ ปรัชญารักษ์ และน้องใหม่จากยุ้งข้าวเรคคอร์ด ที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ หนุ่มน้อยเสียงดี ดีกรีแชมป์ไมค์หมดหนี้ 200 สมัย น้องลีโอ อาทิตย์ ที่นำเอาความน่ารักสดใสไปให้คุณผู้ชมได้ชมในไลฟ์สดจากเพจข่าวลูกทุ่งนะครับ พร้อมแนะนำซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดของทั้งสอง น้องป๊อปปี้ก็จะเป็นเพลงหัวอกคนรอ น้องลีโอก็จะเป็นเพลงขอลา และเซอร์ไพรส์ในรายการนะครับ ที่จะได้ลุ้นของรางวัลจากสองศิลปิน น้องลีโอได้ตั้งคำถามในรายการ หากเป็น FC ตัวจริงต้องตอบได้อย่างแน่นอนนะครับ คำถามจะมีอยู่ว่าในเพลงขอลาจะมีชื่อสัตว์กี่ตัว เป็นคำถามที่ง่ายมากที่ FC ตัวจริงตอบได้อย่างแน่นอนนะครับ และคำถามต่อไปจากน้องป๊อปปี้ได้ถามว่าใน MV เพลงหัวอกคนรอ น้องป๊อปปี้เปลี่ยนชุดไปกี่ชุด และเป็นคำถามที่ง่ายๆ เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ที่ FC ตัวจริงจะต้องตอบได้อย่างแน่นอน หากคุณผู้ชมได้เข้าไปชมใน MV เพลงหัวอกคนรอ โดยแต่งจากแม่นิด ชาลิสา และเรียบเรียงโดยอาจารย์จินนี่ ภูไท และแทนความรู้สึกจากคนที่รออีกด้วยนะครับ และเพลงของทั้งสองคนยังติดชาร์ตในลูกทุ่งรักไทย 90 อีกด้วยนะครับ และถือว่ามาแรงจาก FC แฟนคลับที่ขอมามากที่สุดอีกด้วยนะครับ น้องป๊อปปี้ยังฝากผลงานล่าสุดที่จังหวัดสุรินทร์ในงานดัชมิลล์ไมค์ม่วนซื่น ในวันที่ 15 กรกฎาคม ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดสุรินทร์ และติดตามผลงานของทั้งสองคนได้ที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ หรือคุณผู้ชมจะเข้าไปชมในสัมภาษณ์สดๆในเพจข่าวลูกทุ่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับ